วันนี้เวลา 18:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังประตูเมืองจังหวัดสกลนครอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงตั้งพระราชสัตยาธิษฐานและพระราชทานเครื่องทองน้อยแก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเพื่อเชิญไปบูชาพระธาตุเชิงชุมในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสกลนครระหว่างวันที่ 15-20 ตุลาคม 2563 ทั้งนี้ประตูเมืองจังหวัดสกลนครหรือประติมากรรมหนองหานหลวงเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสกลนครด้านบนเป็นประติมากรรมปูนปั้นปราสาทผึ้งสามหลังประดิษฐานพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อพระองค์แสนพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและหลวงปู่ฟั่นอาจารโรพระเกจิอาจารย์ของจังหวัดสกลนครส่วนฐานล่างเป็นประติมากรรมดินเผาเล่าตำนานของหนองหาน เวลา 18:38 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองสกลนครในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 เป็นวันแรก ซึ่งในปีนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารที่ทรงมีระเบียบวินัยสง่างามองอาจเข้มแข็งทรงเป็นต้นแบบของทหารอย่างแท้จริงด้านการบินทรงสำเร็จการฝึกและการศึกษาหลักสูตรการบินทั้งในและต่างประเทศมากมายตลอดจนทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆในการช่วยเหลือประชาชนชุมชนและท้องถิ่นจากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตและปริญญาบัตรมหาบัณฑิตแก่นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครผู้แทนมหาวิทยาลัยกับพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมารวม 2,349 คน ทั้งนี้ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏได้ดำเนินงานพัฒนาท้องถิ่นอย่างจริงจัง ควบคู่ไปกับการพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพสูงขึ้นนั้น น่าพอใจอย่างมาก กล่าวได้ว่าผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้ มีความรู้ความสามารถเป็นพื้นฐานที่ดี เหมาะที่จะเป็นผู้นำและเป็นกำลังหลักในการพัฒนาท้องถิ่นได้ ดังนั้นเมื่อออกไปประกอบอาชีพการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานใด อยู่ณที่ใดก็ตาม นอกเหนือจากงานในหน้าที่แล้ว ทุกคนจึงควรจะได้ถืองานพัฒนาท้องถิ่นเป็นงานสำคัญอีกอย่างหนึ่งด้วย หากบัณฑิตทุกคนเข้าใจดังนี้ แล้วนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่มีอยู่ มาปรับใช้ในการปฏิบัติให้บังเกิดผล แต่ละท้องถิ่นอันเป็นรากฐานของประเทศก็จะมีความเจริญวัฒนายิ่งยิ่งขึ้น และส่วนรวมคือชาติบ้านเมือง ก็จะมีความเจริญมั่นคงอย่างแท้จริง